ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยมากๆ เพราะว่าภายใน 3 เดือน 6 เดือนนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะปลดหนี้ได้ ดูเหมือนกับว่าบุญแรงแต้มบุญสูง สร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะปลดหนี้ได้ภายใน 3 เดือน 6 เดือนนี้นะมีเซอร์ไพรส์ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคลาภมีลาภก้อนใหญ่มีลาภก้อนโตนะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะลาภก้อนโตมาทั้งในรูปแบบของลาภลอยนะแล้วมาทั้งในรูปแบบของโอกาสทางการงานหรือธุรกิจของคุณ ดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะเป็นยุคเฟื่องฟูรุ่งเรืองของดวงชะตา นะ3 เดือน 6 เดือนนี้ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จมากๆทำให้ดวงชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะไปสู่จุดใหม่จุดที่ดีกว่าพละกำลังความตั้งอกตั้งใจของคุณที่จะปลดหนี้หรือใช้ชีวิตให้ดีต้องบอกเลยจะนำพาให้อะไรที่ไม่ดีออกจากชีวิตนั่นก็คือหนี้สินปลดหนี้ได้นะอะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหายไปนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามามีบุญกุศลมีสิ่งดีๆเปิดทางให้นะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่ชี้แนะชี้นำแนวทาง ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณใน3 เดือน 6 เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีลาภลอยมีโอกาสดีๆทางการงานทางธุรกิจทางการเงินนะมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ รับทรัพย์ก้อนโตนะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รับทรัพย์แบบมหาศาลและทำให้คุณสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้นะปลดหนี้นะแต่ว่ามีสินทรัพย์ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยยินดีด้วยมากๆเพราะมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณภายใน3 เดือน 6 เดือนนี้ทำให้คุณสามารถปลดหนี้และมีสินทรัพย์ได้ได้รับทรัพย์ก้อนโตได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้รับการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีสินทรัพย์มีทรัพย์สินนะมีบุญกุศลนะส่งเสริมสนับสนุนทำให้นะทุเลาเบาบางในเรื่องของหนี้สินไปได้นะมีโอกาสปลดหนี้ได้ภายใน3 เดือน 6 เดือนนี้เลยนะชีวิตจะได้ฟื้นฟูกลับสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระทางการเงินต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับทันทีปุบปับฉับพลันจากการกระทำจาก บุญและผลบุญผลกุศลของคุณที่สร้างมานั่นเอง ใครแล้วคนนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ